ครับสวัสดีครับกับช่องบันเทิงบันเทิงนะครับวันนี้เราอยู่ที่วัดบึงตากาดนะครับอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะครับ นี่เรามาไกลนะครับ พื้นที่ของเราก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ดูสถานที่นะครับ จากรอบๆวัดนะครับ คลิปนี้ความยาวก็จะไม่เยอะนะฮะเพราะว่า มันหลายอย่างที่จะตัดต่อนะครับก็ แบ่งกันนะครับเพื่อความสวยงามเนาะ ฝากไว้นะครับ วัด ของเราก็ประมาณนี้นะฮะ สวยนะครับ ก็เป็นอุโบสถที่ อยู่ข้างๆนะครับท่านผู้ชม สวยคลิปนี้ก็จะไม่ยาวนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้จะไม่ยาว จะถ่ายกันง่ายๆนะครับ ครับบรรยากาศรอบๆวัดวิหารพุทธนวรัตน์นะครับอยู่วัดบึงตากาด อยู่ที่ อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะครับ คลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดติดตามด้วยนะครับผมบรรยากาศรอบวิหารโบสถ์นะครับ รอบๆวัดนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม อ่าถ้าผ่านไปผ่านมาก็แวะไหว้ สักการะกันได้นะครับอยู่ที่ระยองนะฮะ ถนนไปมาสะดวกนะครับ ถนนสี่เลนนะครับ อ่าไปร่วมทำบุญกับเราได้นะครับทำบุญที่ทอดกฐินวัดบึงตากาดนะครับอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะครับ ที่ยี่สิบนี้นะครับ อ่านี่ก็บรรยากาศหน้าวัดนะครับ ก็สวยมีท้าวเทพสุวรรณอยู่ข้างหน้านะครับท่านผู้ชม สวยนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับท่านผู้ชม ตากล้องก็เป็นแบบธรรมชาติบ้านๆแล้วนะครับไม่มีอะไรที่พิเศษนะครับใช้มือถ่ายเอานะครับท่านผู้ชม ครับนี่ก็ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กด subscribe นะครับ หลายโชคใช่ไหมฮะนี่ท้าวเทพสุวรรณนะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ครับเราก็จะมีรางวัลให้ท่านผู้ชมได้ดูท้ายคลิปนะครับ งวดนี้นะอย่าลืมเด้อ อ่ะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องเรานะครับคลิปนี้ความยาวไม่เยอะนะครับ เพราะว่า ทีมงานเราขี้เกียจตัดต่อแล้วบอก มันเยอะเหลือเกินอ่ะถ้าชอบคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามสวัสดีครับ